Mechanic หรือเครื่องจักรทั้งหมดใน Melon Playground เจ้าโคสโค โอ้อันนี้ทุกคนอาจจะไม่รู้ความสามารถ อันนี้เปิดเขาเปิดเครื่อง อันนี้มันจะทำให้ตรงนั่นเอง สมมุติ อ่าหาอะไรไปยึด อันนี้ เป็นแบบนี้เมื่อคุณยังไม่ได้เชื่อม แบบแต่พอคุณเชื่อมแล้ว เชื่อม มันจะแบบนี้ <laughs> เป็นแบบนี้ นี่ นี่ ตรงเลยตรง มันจะไม่ตรงมากนะ เพราะมันสู้แรงแรงน้ำหนักเหล็กไม่ได้ ใช่เอาล่ะ อันต่อไป หอตินวิว อันนี้ก็น่าจะเห็นบ่อยแล้ว มันก็แค่ล้อธรรมดา ที่โคตรพ่อโคตรแม่เร็วเลยล่ะ ไม่เชื่อดูนี่ ไม่เชื่อดูนี่นะ เอาล่ะ นี่เปิด เปิดหนึ่งเครื่องนะ แต่ไปนู่นละจมลงน้ำ ลงน้ำ มันสามารถขับใต้น้ำได้ด้วยไหม อ่ะเดี๋ยวดูดิ ขับใต้น้ำ ขับใต้น้ำได้ด้วย เครื่องแรงขนาดไหนคิดดูขับใต้น้ำได้อะ ตึงไหม ตึงไม่ตึงเนี่ย ขับใต้น้ำด้วย เห็นบอ เร็วด้วยเนี่ย เนี่ยขับใต้น้ำ นี่เครื่องแรงขับใต้น้ำได้ วี อ่ะก็นั่นแหละ อันต่อไป thruster ไอพ่น วิว ไปเลยมันเร็ว มันเร็วกว่าล้อซะอีก อีกนะผมไม่อยากลองให้ดูและความสามารถหนึ่งก็คือ burn baby burn มันสามารถเผาสิ่งมีชีวิตได้ หรือจะกระดูกกันเลยทีเดียว สุกแบบ สุก สุกจริงๆ กระดานต่อไป พิสตัน ยืดหด มันก็ดันนู่นนี่นั่นได้ ถ้าเอาไปยึดก็ดันได้ ปุ่ม button เราต้องใช้กับเครื่องจักรอย่างอื่น อย่างเช่น เอาอันนี้แหละ เห็นชัดสุดละ มันจะต้องใช้อุปกรณ์ที่ อันนี้ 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 ตรงนี้ ต่อตรงปุ่มเข้ากับตรงนี้ จากนั้น จากนั้นก็หาอะไรมาดันปุ่มให้ทำงาน อย่างเช่นไอ้แค่นี่ เหยียบปุ่มซะ เหยียบปุ่ม ปี๊บ อันนี้ ปี๊บ ประมาณนี้ ปี๊บ หรือจะเซตหยอมันก็ได้นะ นี่ เหมือนกัน นี่ อ่าประมาณนี้ ปุ่มก็จะประมาณนี้ อันต่อไป มันอ่าอ่านอ่านไม่ได้ มันคือใบพัด เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ มันก็จะ ถ้าไม่มีใครไปคุมมัน มันก็จะ วิว มันก็จะพัดไป มันก็จะไปนู่นไปนี่ของมันนั่นแหละ เราก็ต้องยึดมันก่อนอย่างแรกฟีส แล้วมันก็บดขยี้ได้ด้วยนะ มันสามารถ crush อะไรก็ได้ อย่างเช่นแตงโม ตึ๊บ มันสามารถปั่นอันสิ่งนี้ได้ อะไรแหละ นี่คือการรีวิวคร่าวๆ Wings มันร่อนได้ ต้องเอาไปที่สูงๆถึงจะเห็นผล ไม่สามารถโยนได้ อ่ะลองดู นี่มันร่อนลงมาทีนี้ อ่ะ นี่ ระบบคล้ายๆกับปุ่มเลย นี่ พอเปิดเครื่องแล้ว มันก็จะมีตัวสีนี้แบบนี้ ถ้ามันไปสัมผัสกับอะไรสักอย่าง วัตถุอะไรสักอย่างในเกมนี้มันก็จะ มันก็จะทำงาน อ่า อันนี้แล้วกัน นี่แล้วก็บิด แล้วก็ อ่า ปุ๊บ ปุ๊บ นี่เห็นไหมได้ยินเสียงปะ ปึ๊บ ปึ๊บขึ้นมา นี่ แต่ถ้ามันไม่สัมผัส มันก็จะไม่ทำงาน สัมผัสทำงาน หลักการง่ายๆ มันก็คือเซ็นเซอร์แหละ สวิตช์ หลักการเดียวกับปุ่ม หลักการเดียวกับปุ่มเลย ก็แค่เลื่อน แค่เปลี่ยนจากการกดเป็นการเลื่อน แบบนี้ ปุ๊บ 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 ปี มัน วี อะไร ยังไงวะ อันนี้เลื่อนไม่ได้อะเลื่อนไม่ได้สักกัน เลื่อนไม่ได้สักกันพูด อะไร พูด แล้วก็เลื่อนกลับ เลื่อนไปเลื่อนมาแบบนี้ได้ หรือจะให้อะไรถีบก็ได้ แล้วก็ button toggle อ่า ต้องใช้กับปืน อันนี้จะเป็นปุ่มแบบปุ่ม แบบกดทีเดียวแล้วกดค้างเลย จะไม่เหมือนปุ่มที่ต้องกดตลอด เอามือค้างกดตลอด มัน ยาก เขาเลยทำแบบนี้ พอกดปุ่มปุ๊บ เออมันจะตลอดกาลเลย หรือก็คือมันจะยิงอัตโนมัติให้เลย ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอนู่นรอนี่รอนั่น อ่าก็มีเท่านี้แหละ